สวัสดีครับ คลิปนี้เนี่ยก็จะมาสอนติดตั้ง JDK หรือ Java Development Kit นะครับผม ก็คือชุดคำสั่งในการพัฒนาโปรแกรมภาษา Java นั่นเองนะครับผม มาเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะ ก่อนอื่นเนี่ยก็ให้เข้าลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปผมนะครับ ผมก็ก๊อปหรือไม่ก็คลิกเข้าไปเลยก็ได้นะครับผม จะพิมพ์ตามก็ได้เนาะ แล้วก็เปิดเบราว์เซอร์วาง URL ไว้ด้านบนนะครับผม จริงๆแล้วเราจะพิมพ์คำว่า Oracle ก็ได้นะครับ O R A C A L Oracle นี่นะครับผม นี่เนาะ มันก็จะเป็นตัวลิงก์เดียวกันนั่นเองนะครับผม ทีนี้ต่อมาเนี่ยเราก็จะต้องมาเลือกในส่วนของชุดพัฒนาของเรานะครับผมว่าเราจะเลือกเป็นเวอร์ชันไหนเนาะ เราเลื่อนลงมาดูข้างล่างนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นพวกรุ่นใหม่ๆเลยนะครับผม อย่างเช่น Java 17 ตัวนี้นะครับผม มันจะมีอยู่ 3 อันเนาะ แนะนำให้เลือกอันตัวตรงกลางนะครับ ถ้าเกิดว่าเราติดตั้งแค่คอมเราเครื่องเดียวเนาะ ก็ให้เลือกตัวตรงกลางไป คลิกซ้ายหนึ่งทีเลยครับผม ปึ๊บ ติดตั้งมาแล้ว ทีนี้ก็ไปยังโฟลเดอร์หรือว่าที่ที่เราทำการติดตั้งโปรแกรมตัวนี้ไว้เนาะ มันก็จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้นั่นเองนะครับผม ได้เป็นแบบนี้แล้วยังไงต่อ ก็ให้ทำการคลิกขวา Open เลยนะครับผม เจอหน้าแอดมินกด yes ครับ โอเค มันก็จะรันมาหน้านี้นะครับผม เราสามารถที่จะกด next ได้เนาะ อันนี้คือเวอร์ชันของมันนะครับผม อันนี้จะเป็น 17.0.1 นะครับ ก็กด next ไป ทีนี้ในส่วนของหน้านี้เนี่ย ก็จะเป็นหน้าที่บอกว่าติดตั้งตัวJava JDK เนี่ยไว้ที่ไหนนะครับผม มันก็จะบอกนะว่าเป็น Drive C Program Files แล้วก็ Java แล้วก็ JDK 17.0.1 แบบนี้นะครับ แล้วก็กด next ไปเลยนะครับผม โอเค ต่อไปก็กด close นะครับ นี่ครับ ติดตั้งเสร็จแล้วเนาะ แต่ว่าเวลาเราจะใช้งานเนี่ย เดี๋ยวมาดูกันว่าเราต้องใช้งานยังไงนะครับผม ก่อนอื่นเลยเนี่ยก็ เราก็ควรที่จะเขียนโปรแกรมเขาเรียกว่าไงนะ เขียนโค้ดภาษา Java ขึ้นมาก่อนเนาะเพื่อทดสอบ แต่เดี๋ยวเราต้องเริ่มจากการเข้า environment ก่อนนะครับ env นะครับผม เข้าตัวนี้ environment variable กดไปที่ environment variable ตัวนี้นะครับ ขวาล่างเนาะ แล้วก็เลือกตรงส่วนของ path คลิกซ้าย 2 ทีนะครับ กด new แล้วก็ไปเอาที่อยู่ของตัว JDK มานะครับ ผมให้กด This PC เนาะ กด Drive C Program Files Java แล้วก็ JDK ของตัวเองนะครับ ผมว่าเป็นเวอร์ชันอะไรเนาะ ก็คลิกซ้ายเข้าไป แล้วก็เข้าไปใน bin นะครับ ให้ก๊อปตรงนี้นะครับผม นี่คลิกขวา Copy มาเลยนะครับ ให้เอามาใส่ไว้เนาะ ฟึบ แบบนี้ แล้วก็ทำการ move ขึ้นไปข้างบนนะครับผม กด move ขึ้นไปข้างบนสุด แล้วก็กดโอเค กดโอเค กดโอเค ทีนี้เสร็จแล้วนะครับ ต่อมาเราก็ทำการเขียนภาษา Java เนาะ เดี๋ยวไปก๊อปมาเลยดีกว่านะครับผม W3 School Java นะครับ แล้วก็ก๊อปตัวนี้มาเลยนะครับ หรือว่าเราจะพิมพ์เองก็ได้เนาะภาษา Java หลังจากนั้นเนี่ยก็ให้เราทำการสร้างไฟล์ขึ้นมาไฟล์หนึ่งเนาะ อย่างของผมเนี่ยเดี๋ยวตั้งไว้เป็น demo แล้วกัน demo java นะครับผม กด yes มันจะกลายเป็นไฟล์แบบนี้ขึ้นมานะครับ สงสัยว่าทำยังไงถึงจะมีตัวจุด Java ตรงนี้นะครับผม ให้กดไปที่ This PC นะครับ กดไปที่ View แล้วก็ให้ติ๊กในส่วนของ File Name Extension ตรงนี้นะครับดูนะปุ๊บ ถ้าติ๊กออกปุ๊บมันจะหายไปเนาะ ถ้าติ๊กเข้ามามันก็จะกลับมานะครับผม แล้วก็ทำแบบนี้เนาะ หลังจากนั้นสิ่งที่เราทำต่อไปก็คือ เข้าไปคลิกขวากด edit นะครับ แล้วก็เอาโค้ดไปแปะเลยปั๊บ แล้วได้เป็น hello world ตัวนี้มา วิธีทดสอบนะครับทุกคน ให้ทำการเปิด command prompt ขึ้นมานะครับผม cmd เนาะ command prompt ทีนี้ต่อมาให้เรา change directory ไปที่หน้า desktop นะครับผมก็คือพิมพ์ cd space bar แล้วก็ desktop พิมพ์ตัว d ตัวเดียวแล้วกด tab ก็ได้นะครับผม มันจะขึ้นมาเนาะ มาที่หน้า desktop แล้ว เราก็ทำการ dir ก็คือดูนะครับผม directory ว่ามีไฟล์อะไรบ้างนะครับผมในหน้านี้เนาะเขาก็จะบอกมานะครับผมว่า เอ๊ะ มี Visual Studio Code ที่เป็นลิงก์นะ แล้วก็มี jdk.txt มี line.link นู่นนี่นั่น ซึ่งสิ่งที่เราต้องการนะครับผม เราคือเราต้องการ demo.java ก็คือ demo.java นั่นเองนะครับผม วิธีใช้งานนะครับผม เราก็ต้องเขียนว่า java c นะครับผม space bar ตามด้วย demo java ก็คือเราต้องการที่จะรันไฟล์ตัวนี้นะครับ ขั้นแรกเราต้องแปลงภาษาก่อนเนาะ เวลาเราจะแปลงภาษาเนี่ย เราต้องแปลงภาษาจากภาษา Java ให้กลายเป็นภาษา เราต้องแปลงเป็น byte code นะครับผม ซึ่งเราต้องใช้ Java C ในการแปลงนะครับผม เพราะงั้นเราก็เลยต้องพิมพ์ว่า Java C space bar demo java นะครับผม แล้วกด enter ไปเลย ปั๊บ Error เพราะอะไร เพราะว่า class main public ควรที่จะอยู่ในไฟล์ name main java โอเค ไหนเดี๋ยวดูซิ นี่นะครับผม name เดี๋ยวผมขอเอานี้เปลี่ยนเป็น hash เปลี่ยนเป็นตัวอื่นเนาะเอาเป็นชื่ออะไรดี demo นะครับผม เป็นชื่อ demo นะครับ รันใหม่ละกัน ฟึบ ผมกดมาอย่างนี้ได้ยังไงนะครับผมกดตัวลูกศรชี้ขึ้นเนาะ นี่ชี้ขึ้นชี้ลง ปั๊บ โอเค ทีนี้ ได้แล้วนะครับผม สังเกตว่า เราจะได้อะไรขึ้นมาครับทุกคน เราจะได้เป็นไฟล์นามสกุล .class ขึ้นมานะครับผม คือยังไง คือเราเอาไอ้เจ้าไฟล์ .java เนี่ยไปแปลงภาษาให้กลายเป็น byte code นะครับผม ซึ่งเราจะต้องแปลงด้วย Java C นะครับผม พอแปลงเป็น byte code ปุ๊บ มันก็จะได้นามสกุล ไฟล์เป็น .class ขึ้นมานะครับผม ซึ่งวิธีที่เราจะเรียกใช้งานเนี่ย เราก็ต้องพิมพ์ไปว่า java ตามด้วยชื่อไฟล์นะครับผม demo class แต่ว่าเราไม่ต้องพิมพ์จุด class นะทุกคน อันนี้ย้ำเลยนะ ไม่ต้องพิมพ์นะครับผมจุด class เนาะ กด enter เลย ปั๊บ เห็นไหมว่ามันจะทำการรัน hello world ขึ้นมาให้เราเห็นแบบสวยงาม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย